ข้อหนึ่ง ขว้างลูกบอลลงมาในแนวดิ่ง ขว้างลูกบอลลงมา สิบ ลงขึ้นลบลงเป็นบวก เวลาผ่านไปสี่วินาที หาระยะทางเป็นกี่เมตร สี่นี้สี่ สี่คูณสิบ สี่สิบ สิบ สิบ สี่สิบบวกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ บวกสิบ เป็นหกสิบ หกสิบ คูณสี่ เป็นสองสี่ศูนย์ ครึ่งหนึ่งของเสียงสี่ศูนย์ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ปล่อยวัตถุ จากที่สูง ยี่สิบ ปล่อยเร็วต้นศูนย์ ขึ้นลบลงเป็นบวก จงหาความเร็วขณะกระทบพื้น ก้อนเมฆ สี่สิบ สี่สิบ คูณสิบ ได้ สี่ร้อย ถอดรูท สี่ร้อย ได้ ยี่สิบ ตอบ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ลูกบอลตกจากจุด A ผ่านจุด B จุด A สูง H จุด B สูงจากพื้น หนึ่งส่วนสี่ h ดังนั้นตรงนี้ก็คือ สามส่วนสี่ h ตกก็คือ ศูนย์ ขึ้นลบลงเป็นบวก ระยะทาง สามส่วนสี่ h ช้อยเป็น G ใส่ G แทน ตรงนี้ก้อนเมฆสองเท่าครับ หก ส่วน สี่ h เอาสองไปคูณสาม เอาอันนี้คูณนี้นะครับ จะได้เป็น หก เอช จี ส่วนสี่ เอาสองตัดได้ สามส่วนสอง จี เอช ถอดรูทนะครับ จะได้ความเร็วปลาย ก็คือข้อนี้ สาม จี เอช ส่วนสอง รูทก็คือ ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง โยนวัตถุขึ้น สามสิบ ขึ้นลบ ลงเป็นบวก สูงจากพื้น ยี่สิบห้า จะมีความเร็วเท่าใด หาตรงนี้ สามสิบ สามสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ สองเท่า อันนี้คูณนี้ครับ ลบห้าร้อย สามสิบคูณสามสิบ เก้าร้อย บวกเก้าร้อย เท่ากับสี่ร้อย ถอดรูทสี่ร้อยได้ยี่สิบ ตอบ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที โยนเหรียญขึ้นไปด้วยความเร็ว สิบ ขึ้นลบลงเป็นบวก นานเท่าใดเหรียญจะตกถึงพื้น ขึ้นแล้วก็ตกในจุดเดียวกัน หาแค่ขาเดียวครับ ขาขึ้น นั้นความเร็วปลายเป็นศูนย์ หาเวลาตรงนี้ สิบ นี้ก็สิบ ศูนย์ลบสิบได้ลบสิบ ลบสิบตั้งหารสิบ ลบสิบได้หนึ่ง หนึ่งวิ ขาขึ้นหนึ่งวิ ขาลงก็หนึ่งวิ ฉะนั้นรวมขึ้นลงก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองวินาที โยนวัตถุขึ้นด้วยความเร็วต้น ยี่สิบ ขึ้นลบ สิบ หาความเร็วเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวินาที หาความเร็วตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคูณสิบได้ลบสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบวกลบสิบได้สิบ ตอบ สิบ เมตรต่อวินาที ขึ้น วัตถุขึ้นด้วยความเร็ว หกสิบ ขึ้นลบ จงหาความเร็วเมื่อผ่านไป สาม วินาที หาตรงนี้ครับ สาม สาม สามคูณสิบลบสิบ สามสิบ หกสิบ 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 บวกลบสามสิบได้ สามสิบ เมตรต่อวินาที โยนหินขึ้น ความเร็ว ยี่สิบ ขึ้นลบ นานเท่าไรจึงจะตกลงมา ตกลงก็ลบสิบ เร็วปลาย หาตรงนี้ ยี่สิบ ลบยี่สิบ ลบ ลบสิบ ลบยี่สิบ ได้ลบสามสิบ ลบสามสิบ หารนี่ได้สามครับ ตอบ สาม วินาที บอลลูนลอยขึ้น ด้วยความเร็วคงตัว สิบ เมื่อปล่อยวัตถุวัตถุจะขึ้นแล้วค่อยย้อยลง ฉะนั้นเร็วต้น สิบ วัตถุขึ้นก่อน ขึ้นลบ ลงเป็นบวก ขณะอยู่สูงจากพื้น สี่ร้อย บนมองลงล่างติดลบ สี่ร้อย จงหา นานเท่าใดถุงทรายจะตกถึงพื้น หาเวลาตรงนี้ ลบสี่ร้อยก้อนเมฆก็ลบแปดร้อย ลบแปดร้อยคูณลบสิบลบคูณลบได้บวกเป็นแปดพัน สิบ สิบคูณสิบได้ร้อย บวกกันได้แปดพันหนึ่งร้อยถอดรูทคือเก้าสิบ ถ้าแทนนี้คือเก้าสิบ เก้าสิบลบสิบได้แปดสิบ แปดสิบหารลบสิบติดลบเวลาติดลบไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นลบเก้าสิบ คือมีสองคำตอบลบเก้าสิบลบสิบเป็นลบร้อย ลบร้อยหารลบสิบได้สิบตอบสิบวินาที นักกระโดดร่มกระโดดร่มลงมา ได้ระยะทางแปดสิบเมตร จึงกางร่มในช่วงโดดลงมาความเร็วต้นศูนย์ขึ้นลบลงบวก แปดสิบเมตร หาตรงนี้ก่อน แปดสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบคูณสิบได้ หนึ่งพันหกร้อย ถอดรูท หนึ่งพันหกร้อย คือสี่สิบฉะนั้นความเร็วตรงนี้คือสี่สิบ เป็นความเร็วที่ ลดลงด้วยความหน่วงต่อมาอีกสองนะครับจากตรงนี้ ลดลงจนมีความเร็วสุดท้ายคือสอง ก็ตรงนี้สี่สิบครับ ลดลงมาเขียนใหม่ดีกว่าเป็น สี่สิบ ลบสอง จนความเร็วสุดท้ายคือสอง จงหาความสูงทั้งหมดนะครับหาระยะนี้ความสูงนี้แปดสิบพักไว้มาหาตรงนี้ สี่สิบ สี่สิบ สองลบสี่สิบลบสามแปดลบสามแปดหารลบสองได้สิบเก้า สิบเก้า สองบวกสี่สิบเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองคูณสิบเก้าหารสี่สิบสองคูณสิบเก้าตรงนี้แล้วก็มาหารสองได้ระยะทาง ก็คือสี่สิบสองคูณสิบเก้าหารสองตัดตัดเหลือยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดคูณสิบเก้าเท่ากับ สามเก้าเก้าเอาสามร้อยเก้าสิบเก้าบวกแปดสิบก็จะได้สี่เจ็ดเก้าเมตร